ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าครับพี่น้องทางไกลทางไกลบ่ว่าทางสิเป็นทางสปอร์ตปอลาว มื้อนี้สิพามาเบิ่ง สวนคาของพอสทแปลงคือเก่าล่ะครับพี่น้อง คาสวนนี่มันสิได้อายุ ร้อยมื้อพอดีครับ ร้อยมื้อร้อยวันพอดีครับกับอันนึงผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูก ปลูกเริ่มแรกมาหาตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ กับปลูกหม่องใดปลูกจังใดจังซี่ครับมีพี่น้องเพิ่นถามมาหลายคน หลายคนว่า ข่อยจังใดจังสิปลูกงามคือเพิ่นว่าซั่นบ่ยากจักเม็ดครับเบิ่งอันนี้แล้วก็จบรถนี่ครับ อันนี้ได้ร้อยมือพอดี นี่ครับ อันนี้แกบเด้อครับนี่ อันนี้แกบ แกบไว้แต่โพะ บก ก่อมันนี่แหละครับ อันนี้สมมติว่าเฮายกร่องแล้วนะครับนี่ ยกร่องที่แรกที่แรกได้เฮายกร่องแบบนี้ครับยกร่องแบบนี้แต่ธรรมดามันเฮาสิเสียบน้ำน้ำคู่จังซี่เนาะครับเนาะตามคู่ตามคู่ไปจังซี่ แต่ว่าคาเฮาไปเฮ็ดแบบนั้นครับ ต่อต่อไปจังน้อยหม่องนี้ก็มันมันสิเป็นร่องเลยครับพี่น้องมันสิบ่ได้เป็นคู่เด้ครับ สิบ่ได้เป็นคู่ เพราะว่าสวนคาเฮาสิเป็นจังซั่น ครับนี่ครับนี่เพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ครับ ที่แรกเพิ่นก็สิใส่ ใส่ขี้งัวขี้ควายนี่นะครับปุ๋ยเคมีบ่ต้องเด้ครับ อายุสามเดือนแรกนี่ถ้าถ้าถ้ามันยังงามหรือว่ามันสดชื่นอยู่สิปุ๋ยเคมีก็บ่ต้องเลย นี่ครับ เฮาก็ใส่ซะนี่ครับใส่ขี้งัว มีขี้งัวก็ใส่ขี้งัวมีขี้ควายก็ใส่ขี้ควายเอาแกบผสมน้ำเด้อครับพี่น้อง เอาโปกเลยเอาโปกเลยพอเฮาใส่ขี้งัวขี้ควายแล้วพอ แต่ว่าน้ำนี่สองสามมื้อเฮาใส่เฮาให้เทื่อนึงก็เฮาก็ซ่อมเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งกัน ว่ามันแห้งบ่ ถ้ามันบ่แห้งหลายเฮาก็บ่ต้องบ่ต้องเร่งน้ำปานใดก็ได้เด้อครับเออบ่แม่นว่าสิให้มันเปียกอยู่ตลอดก็บ่แม่นเด้อครับมันมันมันบ่ต้องการการหลายปานนั้นแต่ว่าอย่าให้มันหง อย่าให้มันหงหลายนะครับ แต่ว่าคันเฮายกร่องจังซี่มันก็ไปน้ำร่องนะครับนี่ นี่ครับบ่ท่วม บ่ท่วมครับพี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาก้นไปก้นมาขุดไปขุดมาถมเงาไปเรื่อยๆจังซี่มันก็เป็นคู่เด้ครับพี่น้องบัดนี้เฮาเฮ็ดบ่เซาจังซี่ครับ เฮ็ดบ่เซามานำซุมื้อก็เฮ็ดไปนำซุมื้อ อย่าไปเฮ็ดทีเดียวเพราะว่าค่านี่มันบ่คือข้าวเด้ครับ มันบ่คือข้าวหน้าปังบ่คือข้าวหน้าแล้ง เออบ่คือเฮ็ดข้าวครับมันบ่ได้อาศัยเวลาปานนั้นค่านี่มันสองปีก็ได้คือเก่าครับ สามปีก็ได้คือเก่าครับค่าเนี่ย มันบ่เฒ่าเด้ครับ เออ คันเฮาปลูกในร่องจังซี่มันสิบ่ขึ้นโคนง่ายครับพี่น้องนี่ หมายความว่าเฮาก็โคนก้นตัวนั้นนะครับมาใส่มาใส่จังซี่ครับ ครับดีอย่างนึงแกบนี่ครับนี่ครับแกบ ถ้ามีแกบตัวนี้มันดีอย่างนึงก็คือมันสิ มันสิคุ้มหญ้าเด้ครับพี่น้อง มันสิคุ้มหญ้าได้ดี คุ้มหญ้าแบบอัตโนมัติแล้วก็เป็นปุ๋ย กับปุ๋ยในตัวตัวเฮาปกปกจังซี่แล้วก็นี่ครับปกรอบๆจังซี่ครับ ครับมันก็สิคุ้มหญ้าแบบอัตโนมัติไปเลยครับหญ้าก็สิบ่เกิด บัดนี้พอดีกับข่ามื้อนี้อีกเดือนนึงถ้ามาเบิ่งได้ครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งอีกจักเดือนนึงนี่ครับช่วงระยะที่เติบโตไว้ก็คือช่วงนี้แหละครับจาก เอ่อร้อยมื้อขึ้นไปจังซี่ครับ อีกสิบมื้อหันเข้ามาเบิ่งนี่มันสิผิดหูผิดตาเลยครับช่วงระยะที่เจริญเติบโตไว้คือช่วงนี้ครับข่าเกษตรแดงใหญ่ เออ แต่ว่า บ่พื้นนอกก็แทงมานำเรื่อยๆแต่ว่าเอ่อข่าเกษตรแดงใหญ่เพิ่นสิบ่สับเด้ครับบ่สับแต่ว่าคันคันอดบ่ได้ก็สับกินโลด เมื่อว่ามันมีนอแล้วครับพี่น้อง นอหลายแล้วซ้ำนี่ก็ได้พูดแล้วครับ อยู่นี่ประมาณ ร้อยกว่าเนาะ ร้อยกว่าหลุมครับ ร้อยกว่าหลุมอยู่สวนใหญ่นี่ครับร้อยกว่าหลุมนี่คันอยู่เอาเอากอเอาเอาข่ากอ มันก็สิประมาณสี่กอเท่านั้นเด้ครับมามาขยายนี่ครับนี่ นี่ครับ ว่าอันว่าโพดเด้ครับนี่ ประมาณสี่กอย่างไรก็ห้ากอครับมาขยายได้ร้อยกว่าหลุมนี่ครับ บ่บ่บ่ได้เปลี่ยนครับเพราะว่าก่อนึงเขาก็เอ่อหลุมหนึ่งมันก็ใส่ใส่แค่ เอ่อเฮาแยกออกแล้วมันก็สิประมาณอยู่สามลำบางกอก็สิแล้วแล้วตามสายตามเส้นมันครับบางบางบางหลุมก็สิสี่ลำ บางหลุมก็สองลำ จังซี่ครับนี่เห็นบ่แท่งนอขึ้นมางามบ่พี่น้อง นี่ครับ วิธีการบำรุงรักษาก็คือช่วงนี้แหละครับพี่น้องช่วงนี้ถ้ามีเวลาเฮาก็เอาหญ้าเอาซะ นี่คือจังมันพอแปลงเราเฮ็ดจังซี่ครับ คน ต่อต่อไปมองจังซี่มันก็สิ มองเป็นคู่อุหลุดจังซี่ก็ต่อต่อไปก็สิเป็นเป็นร่องเลยครับ อ่าเฮาก็สิขวดมาถมนี่ถมเงาถมกอจังซี่ครับไปเรื่อยๆ ถ้ามีขี้งัวขี้ควายหรือว่าถ้ามีแกบแต่ว่าขี้งัวก็บ่อย่าใส่หลายเด้ครับบ่แม่นว่ามีหลายก็สิใส่หลายมันสิเข้มโพด มันสิเข้มโพดใส่พอดีพองามเฮาก็ใส่ไปเรื่อยๆก็ได้ขี้งัวขี้ควายเฮาก็เบิ่งเอาครับ เบิ่งว่าข่าเฮามัน มันเหงาบ่ ใบมันเขียวมันสดบ่คันคือจังซี่ก็โอเคเลยล่ะครับนี่จังซี่ คันเป็นแบบนี้คือจังของพอแปลงเราเฮ็ดจังซี่ครับ อันนี้เพิ่นก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ของข่าเกษตรอย่างใหญ่คือกันล่ะครับในเขตอำเภอนาเยียกับเพิ่นล่ะผู้หนึ่งก็ได้ครับ สวนที่งามๆที่ผ่านมาที่เพิ่นเอาไปแล้วจังซี่ก็นี่แหละครับเพิ่นที่แรกเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละ ของพ่อแปลง ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์เด้อพี่น้อง คือเก่าครับอยู่ใต้คลิป ถ้าผู้ใดมาเอาอยู่สวนนี่สาขาอยู่นี่ตื้มให้หมดผู้ใดอยากได้ก็มากวนเอารถนี่ครับ เกินแต่ว่ามันหลายคัก นี่ครับเฮาโปะแบบนี้ โปะแบบนี้ อ๋อเกียบเนี่ยเฮาคุ้มไว้แบบนี้เลยครับหญ้าสิบ่เกิดรับรองว่าบ่เกิดจักเส้นก็แล้วกันครับ คุ้มหญ้าไว้หญ้านี่มันบ่แม่นศัตรูของข่าเด้อครับพี่น้องผมได้เว้าแล้วไว้หลายคลิปแล้วหญ้านั้นมันมันบ่ใช่ปัญหาของข่าครับมันบ่แม่นพืชแนวอื่นบ่แม่นผัก ถ้าเป็นข่านี่หญ้ามันเกิดมันมันก็เกิดเพราะปานนั้นยามนั้นก็เหี่ยวก็เฉาคือเก่าเพราะว่าใบข่ามันสิคุ้ม นี่คือจังซี่ครับใบข่าใบข่าก็สิคุ้มลงไปหญ้ามันก็สิเหี่ยวสิเฉาลงไปของมันเองแล้วก็สิเป็นปุ๋ย เป็นผลพลอยได้ครับ เป็นปุ๋ย ปุ๋ยที่ดีที่สุดเลยแหละครับหญ้านี่ครับกับแกบจังซี่เป็นขี้งัวขี้ควายเป็นอินทรีย์ บ่แม่นเคมีครับพี่น้อง แล้วงามก็งามแบบ งามโดนนะครับ บ่ว่าแตะข่าเด้อครับเฮาใส่อิหยังก็แล้วแต่ถ้าเป็นพืชถ้าเป็นปุ๋ยแบบนี้ครับ ปุ๋ย แบบเอ่อขี้งัวขี้ควายหรือว่าปุ๋ยคอกเป็นมีแกบพร้อมจังซี่ครับ เป็นวัชพืชวัชพืชก็คือหญ้าเฮานี่ครับอันนี้ก็เฟี้ยงฟางเฮาก็โปกไปจังซี่ครับนี่จังซี่ โปกคุ้มไปรักษาความชื้นแล้วก็คุ้มหญ้าได้ดีพร้อมกับเป็นปุ๋ย ฝนลงมาจังซี่ก็ มันก็สิเน่า เน่าแล้วก็สิกลายไปเป็นปุ๋ยไปจังซี่ก็งาม ครับ ถ้าซ้ำนี่มันก็บ่ทันได้เสมอกันมันปานใดเด้อครับพี่น้อง ค่ะ มันก็อาจสิรุ่นกันแหน่จักหน่อยเพราะว่า บางบางเงาบางอันหลุมจังซี่ มันก็บ่ทันได้แตกปานใดครับแต่ว่าคันมันได้แตกหรือว่าคันประมาณได้สี่เดือนแล้วสิสิซ้ำกันหมดครับ สิสูงสัดลงๆขึ้นประมาณสองเมตรพู้นแหละครับสี่ห้าเดือน ครับบ่น้อยกว่ากัน ครับ อันนี้ก็เมตรกว่าแหละครับอายุหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมื้อร้อยมื้อร้อยวันสามเดือนกว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง ครับ อันนั้นเกษตรแดงเนี่ยหน่วย สวนนั่นครับสวนดังสวนเดิม ผู้ใดอยากได้พันธุ์มีเกษตรแดงน้อยมีข่าเหลืองมีข่าใหญ่นะครับมีหมดทุกข่า ก็เออก็บ่มีหมดหรอกข่าหยวกข่าโค้มก็บ่บ่มีหรอกครับ ก็สิบ่มีมันตะกินก็มีอยู่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่นิยมเอาไปปลูกปานใดครับช่วงนี้ เพราะเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิสั่งเอาแต่ข่าเกษตรแดงใหญ่เกษตรแดงใหญ่ยังเป็นพันๆกอเพิ่นเด้อครับ แต่ว่าสวนที่สิพาพี่น้องเอาไปเอาอยู่อีกสิ้นเดือนนี้ก็คือนี่แหละครับ ประมาณสองร้อยกอกับสิส่งใส่กล่องใส่หยังให้พี่น้องก็อยู่นี่แหละครับ มีแต่งามๆครับ พี่น้องกลับขึ้นไปย้อนไปเบิ่งไกลคลิปที่ผมลงเมื่อวานนี่เด้อครับนั่นละสวนใหม่ครับ สวนบ่เคยได้แตะต้องจักเที่ย บ่เคยบ่เคยซุ่นชิงว่าจะไป นี่แหละครับวิธีปลูกก็ได้ปลูกง่ายง่ายถ้ามันติดจังซี่แล้วก็เฮ็ดง่ายครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังยามนั้นเฮาก็ให้แต่น้ำ น้ำถ้าพี่น้องบ่มีสายไอ้น้ำหยด บ่ได้ใส่ระบบสายน้ำหยดเฮาก็หดก็ได้ครับต่อสายยางมันก็ได้ แต่ว่าคันเอาคูตักก็คือสิบ่คือดอกมันสิเมื่อยโพด <coughs> <laughs> มันสิเมื่อย เออ เอาใส่น้ำสายยางก็หดไปเป็นกอเป็นกอค่อยๆเฮ็ดไปล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าคันเฮาสิเฮ็ด เทื่อแรกแรกเริ่มอีหลีจังซี่ก็เอาปลูกซ้ำนี่ก็โอ้ยรู้แล้วครับพี่น้อง คันใหญ่มาประมาณแปดเดือนถ้ามันสมบูรณ์อีหลีก็ กอละห้าร้อยได้ครับเพิ่นซื้อขายกันคันกอใหญ่กันมาซื้อเทื่อละกอสองกอก็หกร้อยเจ็ดร้อยครับก็ได้ครับพี่น้อง หกร้อยเจ็ดร้อยก็ได้ มีสิบกอเขาก็ได้เงินห้าพันสี่พันห้าพันล่ะครับมันก็บ่แม่นว่าสิได้ลงทุนหลายเด้อครับปุ๋ยเคหมอเคมีมื้อนี้เขาก็บ่ได้ใช้ อย่างไรเขาก็แค่ดูแลช่วงนี้นี่ครับช่วงที่เขาเฮ็ดก็ได้ หลังจากนี้ไปแล้วพอมันใหญ่แล้วพอมันเจริญเติบโตขึ้นไปซัดลงๆกันไปแล้วหญ้าเขาก็บ่ได้เอาเด้อครับพี่น้องมันเขาก็ซ่อมเบิ่งราคาเฮาว่าใบมันมีปัญหาบ่ เออมันเป็นราบ่ หรือว่าใบมันเหลืองมันไหม้บ่จังซี่ครับ ถ้าใบเหลืองใบไหม้จังซี่วิธีแก้อิหยังก็มันมีของมันอยู่ครับ เออ ตัดไฟแต่ต้นลม ถ้าใบเหลือง เออ ใบเหลืองก็แสดงว่าค่ามันสิขาดปุ๋ยแหละครับขาดสารอาหาร ก็ให้แต่ปุ๋ยปุ๋ยก็จะเร่งแรงแห้งหลายกับปุ๋ยเคมีแน่นิดหน่อยผสมแน่นิดหน่อยครับอ้อยๆ อ้อยเอาครับ บ่ได้ยาก สอบหนึ่งปุ๋ยเคมีจังซี่อยู่นี่มันได้ มันบ่พอ คู่ถังเลยครับนี่ทั่วนี่ครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมันบ่ได้ใส่หลายบ่คือบ่คือเขาเด้ครับ บ่ได้หว่านโพโพลงไปเฮาอ้อยใส่หลายก็บ่ได้เด้ครับมันสิเน้นเนี่ยเฮาสิเน้นเอ่อพวกไอ้ ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายครับบำรุงรักษาก็คือรักษาความชื้นให้ให้ให้ความชื้นเด้อครับ อย่าให้มันแห้งเด็ดขาดเด้อครับข่านี่ถ้ามันแห้งหลายมันถึงกับ ถึงกับสิตายพุ่นเด้อครับมันสิบ่งามครับเวลาเฮาต้องการอยากขายจังซี่เฮาก็บ่ได้ขายคือบ้านคือเมืองเขาเด้ ให้มันเขียวให้มันสดอยู่ตลอดครับ ให้ตายบ่ตายดอกครับข่าเฮ็ดจังไดก็บ่ตายครับ แต่ขนาดขุดแล้วโยนขึ้นเทิงโคกอยู่ก็ยังบ่ตายแล้วก็ยังไปเกิดเสืออยู่เทิงพุ่นอยู่ แต่เพียงแต่ว่าเวลาเฮาต้องการอยากได้ขายคือเพิ่นจังซี่เฮาก็บ่ได้ขายแค่นั้นแหละครับ นี่แหละครับ ถ้าผู้ใดต้องการอยากได้พันธุ์เด้อครับยังหลายครับ ให้ว่าหมดบ่เป็นผู้ใดไว้เพราะว่าหมด หมดหุ่นนั่นแล้วก็ยังหุ่นนั่นหุ่นนั่นหุ่นนั่นต่อๆกันไปครับพี่น้องเพราะว่าข่านี่มันปลูกได้อยู่ตลอดนะครับข่านี่ปลูกได้ทุกสภาพดินนะครับพี่น้องดินขี้หินแห่ ดินท่ามันนี่ก็ปลูกได้แต่ว่าการบำรุงรักษาอาจจะบ่คือกันเพราะว่าการบำรุงรักษามันสิบ่ตายตัวนะครับแต่ถ้าเป็นดินล้วนซุยจังซี่ครับ ถ้าเป็นดินล้วนซุยดินทรายล้วนซุยจังซี่ก็ง่ายกว่าหมู่คือดินทรายครับ มันสิแตกหนอก่อใหญ่ไว อันอื่นก็คือกันแหละครับใหญ่ไวคือกันเพียงแต่ว่าหันเฮาจักเคล็ดลับให้ให้ให้เฮาบำรุงรักษา ไปตามสภาพดินไปตามอาการว่าจะไป ครับ คลิปนี้ก็คือสิมีเท่านี้เด้อครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ผมว่ามันงาม สวนอื่นเขาเจ้าปลูกกับ ก็งามอยู่แหละครับกันปลูกคือกันกันเฮ็ดคือกัน บางคนก็เฮ็ดกินเฮ็ดปลาเฮ็ดปล่อยหญ้าหกอึ้งตึงหญ้าค่าน้อยๆจังซี่ก็ปล่อยมันหกก็มีครับ ถ้ากันเฮาไปปลูกแล้วมันก็เสียเวลาเฮาแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดเวลาเฮาขายพุ่นล่ะครับเฮาจังสิรู้จักว่ามันคุณค่าของของเหงื่อของแฮงเฮาจังซี่ครับ มันมี ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามมาชมครับขอบคุณมากครับ